สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟช่องสะงำสเตเดียมนะครับผม วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ บั้งที่หนึ่งครับคาท่าเทพครับ ทำเวลาได้ สามร้อย คะแนน มีจาวมีพานนะครับ แสดงว่าราคา เจ็ดแปดแปด เพียงเท่านั้นนะครับผม บั้งที่สองสอไพศาลครับ หายนะครับ จาวนะครับ บั้งนี้ครับ บั้งที่สามเพชรน้ำค้างครับ สามร้อยสี่สิบ มีจาวมีพานนะครับผม บั้งที่สี่สามเป็นตะยานครับ หรือสามอันตรายนั่นเอง สามร้อยแปดสิบ คะแนนผ่านทุกราคาครับ บั้งที่ห้าโชคประเสริฐครับ สามร้อยแปดสิบห้า นะครับ ผ่านทุกราคาครับ บั้งที่หกนครดงบังยุคใหม่ครับ สามร้อยหกสิบ ผ่านทุกราคาครับ บั้งที่สี่เอ้ย บั้งที่เจ็ด สี่ตระกูลนะครับ สามร้อยแปดสิบ ผ่านทุกราคาครับ บั้งที่แปดสอราชวงศ์ครับ สองร้อยเก้าสิบ ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่เก้าเด่นนภาครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่สิบเอเจริญครับ หนึ่งร้อยสาม คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่สิบเอ็ด เอสทีเด็ดเก้าเก้าครับ สี่ร้อยยี่สิบ คะแนนผ่านทุกราคานะครับผม บั้งที่สิบสองสอบุญยืนนะครับ สองร้อยแปดสิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่สิบสามเจ้าสัวน้อย สองร้อยห้า คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่สิบสี่น้องกัปตันครับ สามร้อยสี่สิบ คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่สิบห้าคนล่าฝันครับผม พรุ่งนี้ก็บ่มีการจุดนะครับผม หากผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ